อ่ะไปบ้านพี่เท่งไปบ้านพี่เท่งพี่นุ้ยไปบ้านพี่นุ้ย หันบ้านมงเลี้ยงนี่เดี๋ยวเอาเมียพระราชทานมาอยู่ไม่เข้ากันหัวมงกุฎไทยมังกรโตก อันนี้เพราะว่าเอ้า ทำบ้านหลังนี้มันเสร็จก่อนนะ ต่อเพา เฮ้ยมึงเชื่อกูอ่ะถ้าโทษไข่กินตรงไหนแล้วนอตึกพุทธขึ้นเป็นยาน มึงเชื่อกูอ่ะ ท่าน ถ้าไม่กล้าเสี่ยงแล้วไม่ได้รวยท่านนะคนเรา เผาท่านนู่น รับรองว่าถ้าเราเผารับรองตึกต้องขึ้นแน่ อีตอนเดียวในขณะนี้คนตกทุกวันเผาเสร็จแล้วตอนเดียวคนตกกันแล้วเราสร้างตึกนี้ เผาบ้าน แล้วสร้างตึก สร้างเผื่อเผาเสร็จแล้วตอนเดียวคนตกไม่ได้อยู่ไหนก็ตึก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  เอาดับบ้ากันแล้วมากูแรงแรงดอกเชื่อกูแต่มึงไม่เผาตามใจถ้ามึงไม่เผาตอนเดียวเบียร์นี่มึงใจไหม ไม่เปลือโยได้แล้วคนก็ไม่รู้แต่ไม่ได้สร้างแต่ละแต่เดี๋ยวเราเผาแล้วเนี่ยมีแรงดันโอ้ไม่ได้โยพลือบ่ที่ไปปล่อยบ้านเพื่อนเหมือนมันเดี๋ยวแรงปนูปนี่ต้องทำอยู่ดีต้องสร้างอยู่ดีนี่เป็นแรงดันอย่างนึงมึงไม่เผาตามใจกูเผา พอมังว่ากัน ไม่ได้ไม่บ้านไหนเผากูเผาบ้านเพื่อนว่าวัดเอาเหลือไปแล้วปิดร่างตาลอยเหลือไปแล้ว ตัวต้านวางเพลิงไม่อิดนะบอกไงจ้ะกูไม่เผาบ้านเผาบ้านใส่เผาต่อสิวะ ได้ตั้งเปล่าพอดีคิดว่าโตคนพอมาดมาดแหงมั่งเปียกมั่ง จุดไข่ถึงบ้าไปแย่งไอ้รังตอพอแย่งกันถึงไข่ดับพอดีอ่ะโตอ่ะโต น่าเหลือมาแล้วเทียนซอยอย่างนั้นโอ้ยเนี่ยนะแบบนี้นะแต่มึงต้องการ เอาหันใส่แต่สบายแต่เดี๋ยวไม่พี่พันนี้นี่พี่ไรจะกอกดอกเอา กูบอกมึงอะไรนี้แต่มึงต้องการนี่อ้วนไม่บักกินยาวิตามินร่วมนะ ไม่อยากกินดีคอมเพล็กซ์อะไรด้านนี้ต้องกินดีคอมโต้รับรองดีคอมโต้เนี่ยอ้วนแน่บอกกันเนี่ยแต่กูตามเน็ตตัวนี้ แม่จะดีชั่วที่ว่าเมีย ว่าเรื่องที่ไว้ใจ รักยิ่งในใครเหมือนเมียนั้นไม่มี คิดถึงนางกรอบแก้วสาวและกันสะทอน สะทอนตอนไปถึงนางมั่งมองสี จำหน้านางเพียงฉันนั้นได้ดี แต่ชาตินี้บุญไม่ทัน กันละยา คิดปรางยางเยืองพอกายบาน และจัดการเอาเครื่องส่องสูงยอดตา พอแกอ้องามระยับ และจับในตา ไม่กระทาบรรจงวางของอย่างดีแล้วชอฟ้าพวกไม่ได้ใจนึก ลุ่มลึก ลงคอนไม้นั่งกายไปที่ อ๋อผ้าวางลงนั้นได้พอดี เอาดินที่ไกลกลบหน้าพอหลบรอย งักกิ่งไม้ลงวางไว้นั้นให้พอมิด ใจจะปิดเมียพี่ที่เกี่ยวซอย จะทดลองใจน้อง พอน้อยๆแล้วพวกคอยบอกความเมียพี่ตามตรง พอเนื้อพอพร้อมคำกันเลยลีกลบ เนื้อก้าในบ้าน แล้วจัดการเรียงน้องกองประสงค์ มากันติยาจ้า ที่ในห้องมากันติยา เมื่อเวลาคำลง ย่อมยองกอดชูอยู่สบายไอ้ชูแนบแอบนั่ง ไอ้ชูแนบแอบนั่งหรือกอดกันกลมจิตเฉยจมส้มสู้ อยู่สมัย เนื้อแนบเนื้อออกอุ่นมัดเอียงไอ แมงผู้ไว้แวกกรีบ มาลีลง มันบินเบียนเอาเสียแสกแควแก่ซ้อน จนพามอนเปียกชุ่มมาเริ่มลุ่มลง จนอิ่มแอมแปรมปรีบินรีลง หมดพะวังเลิกพะวังวังเสียงก่อน มากันทียา
ตายไปก่อนนะคะคุณหัวเสียงอะไรนะฝาดไปหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ถ้าจะไม่ฝาดเสียงคนเรียกจริงๆด้วย มาคันธียาจ๋า
ฮะ ตายจริงเสียงนี้มันยังว่าเป็นเสียงไอ้แก้วนี่
คงจะใช่
อ่ะที่รักต้องไปซ่อนไว้ที่ใต้ต้องไปซ่อนตัวที่ใต้เตียงก่อนนะ
จ้ะตกลง
อย่าไปพบหน้ามัน
มาคันธียาจ๋า ผัวกลับมาแล้วจ้ะ
อ๋อ นี่มึงจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่พี่เองจ้ะมาคันธียา
ตายมันจะได้โผล่หน้ากลับมาตายหองตายหาซะแล้ว
โอ้พี่กลับมาเธอต้อนรับพี่อย่างนี้เหรอ
หน้าอย่างมึงน่ะพูดดีกว่าแล้วแต่คนอย่างมึงเนี่ยไม่ได้รักษาดีไม่ได้รอด แหมเราอุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตารอคอย ไหนผลประโยชน์ผลกำไรที่ได้กลับมา
โถพี่รอดตัวมาก่อนนะว่าบุญโขละเธอรู้หรือเปล่าว่าไอ้พ่อค้าของเธอที่เธอว่าน่ะมันไม่ใช่เป็นพ่อค้าตามที่เธอบอกเล่า แต่มันคือไอ้สลัดร้ายดีๆนี่เอง
ตายตายตายจริงดูสิอะ ไปสมมุติแล้วไปใส่ท่อใส่ความให้เขาดูสิดูถูกเหยียดหยามเขาว่าเขาเป็นโจรสลัด โอ้ตัวเองนะซื่อจนเซ่อ
นี่มันจับพี่นายโยนลงสู่ทะเล
เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดตายที่ได้ก็ดีเนี่ย
มาคันธยาจ๋าถึงแม้ว่าพี่จะไม่ได้ ผลกำไรที่เราแบ่งปันกันมาแต่ก็พี่ได้อย่างอื่นมาแต่รู้สึกว่าผลที่ได้มาเนี่ยก็เกินคาด มันรู้สึกว่าจะมีค่ามากมายกว่าทรัพย์สมบัติที่เราจะได้เป็นส่วนแบ่งกับไอ้พวกโจรสลัดพวกนั้นด้วยซ้ำ นะพี่ได้กระบองไฟมาจ้ะ
น้ำหน้าอย่างมึงน่ะเหรออ๋อ เรื่องเทพนิยายที่ชาวบ้านเขาพูดกันนั่นเหรอ
แต่เป็นความจริงจ้ะ ไม่ใช่เป็นเรื่องข่าวโคมลอยไม่ใช่เป็นเรื่องเทพนิยายไม่ใช่เป็นเรื่องสมมุติอะไรทั้งสิ้น พี่ได้มาจริงๆด้วยและนอกจากนั้นพี่ได้ไปช่วยเหลือบ้านเมืองให้ปลอดภัยคือเมืองประยิมราชสมเด็จองค์พระราชาเห็นความดีความชอบเลยพระองค์น่ะในพระราชทาน ยศถาบรรดาศักดิ์ให้กับพี่เวลานี้พี่เป็นพระราช
แหม คลื่นไส้ น้ำหน้าอย่างมึงน่ะเหรอเป็นพยุพราช
แล้วก็พี่ได้เครื่องอิสริยยศมาด้วยนี่
ไหนอยู่ที่ไหน
ฝังไว้ที่ใต้ต้นไม้ที่หน้าบ้าน
ทำไมไม่เอามาด้วย
ก็ เกรงว่าจะมีใครมาแอบมองตอนค่ำคืนอย่างนี้
โอ้จะมีใคร จริงๆแล้วก็ทูลหัว
เป็นความจริงจ้ะ
โกรธเมียไหมคะ เมียไม่ควรจะทำอย่างนี้ใช่ไหมคะผัวกลับบ้านเหนื่อยๆน่ะเมียไม่ควรจะได้ใช้อารมณ์ แท้ที่จริงน่ะ มาคันธยาน่ะแกล้งพี่ต่างหากรู้ไหมคะทูลหัว
พี่รู้ใจเธอ
แต่อยู่ที่ไหนคะทูลหัวของเมียนำเมียไปดูสิคะที่รัก
จ้ะตามพี่มากันแล้ว ไอ้หน้าโง่ <laughs> โอ้น้ำหน้าอย่างมึงจะเป็นผู้ที่ เป็นเจ้าของ ของที่มีค่าหรือมหาสมบัติอย่างนี้ได้กันยังไงน้ำหน้าอย่างมึงพาของอย่างนี้ไม่รอดหรอกจะขุดดูโอ้ เพชรจินดาทั้งนั้นเลยแต่นี่กระบองไฟจริงๆ <laughs> แม่ละทีนี้กูจะได้เป็นเจ้าโลกกระบองไฟนี่เป็นของจริงซะด้วย
ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่เอง
ขุดดูสิ
เอ๊ะตะกี้นะพี่วางกิ่งไม้ไว้ตรงนี้ แล้วเวลานี้ทำไมใครกิ่งไม้นี่ไปไหน อ่ะจะขุดดู เอ๊ะพยัคฆ์มี
นึกแล้วเชียว ตายตายตายแล้ว นี่มึงไม่ได้อะไรกลับมาไม่หนำซ้ำมึงยังกลับมาโกหกพวกลอมกูด้วยเนี่ยโธ่ไอ้แก้วไอ้บัดซบ กลับมาเวียนหน้าใหม่ตายหงตายห่าซะแล้ว ต้องได้อย่างมึงน่ะไอ้สัตว์นรก
โอ้พี่ต้องขอโทษด้วย
ต่อจากนี้ไปมึงจะอยู่ที่นี่ได้ก็ มึงจะอยู่ในฐานะ เป็นสามีกูไม่ได้ มึงจะอยู่ก็อยู่ในฐานะเป็นสัตว์เลี้ยงของกูตัวหนึ่งก็แล้วกันไปนอนไกลเจ้าด่างมันนอกบ้านก็แล้วกัน
โอ้จ้ะพี่ว่ายังไงพี่ก็ยินดีนะแต่พี่รักเธอ
มึงหยุดพูดทีคำว่ารัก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 เนี่ยมันคลื่นไส้กูรู้หรือเปล่าฮะไอ้บัดซบนี่ออกไป มึงจะเห็นหน้ามึง แล้วก็ต่อจากนี้ไปมึงจะอยู่ในฐานะสัตว์เลี้ยงของกู
ก็ยังได้ สุดแล้วแต่เธอจะว่ายังไง โอ้พ่อเศรษฐี ลูกได้ทำหน้าที่ของลูกแล้ว พอสั่งว่ายังไงลูกก็ทำอย่างนั้น มาคันธยา
ถูกเมียด่าแล้วตีตบหน้าแตกยับ ยังไงอับแล้วบักตานี่หนาวตาไหล คิดถึงกองที่ไม้จนได้ มาใจหลังได้ไม่เมตตา บอกกำนันเรือนาผู้ใหญ่บ้าน ก็ลักบ้านมาสู้ได้ นึกอับอายเสียนักหนา มัดที่อยู่ซะแล้วกูออกมาแล้วนางโซกาดินศพ อ๋อเพียงว่าสลบไป น้ำตาลูกผู้ชาย ต้องหลัง เพราะเสียรู้ โอ้กูยอมรับว่ากูโง่ ที่บนบ้านในใจจู เอาแน่ทำหูปึ้ง <laughs> นี่ไง อ๋อแม่ตูหนู ที่บนบ้านในใจจูนี่ทำหูปึ้ง ลูกตาลึงทำทะเลนเป็นปัญหา สมควรแล้วครั้งนี้นะพี่จะลานี่นะแม่นะ โอกาสหน้าพี่คอยครับ สาวามารับรอง อ๋อแม่แท้ที่จริงคือพระทายาทของกษัตริย์ในนครศิลาเบิกซ่อนเนื้อซ่อนตัวมาน้องนึกแล้วว่าพี่จะต้องเป็นผู้มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่เป็นแน่นะคะหัว เอาคืนวันนี้ก่อนจากไปเมียจะมีรางวัลให้ค่ะ เหนือข้าวอีแงบแล้วแนบชูคูชมจิต <coughs> ทำเบียงบิดเหลือจิตชมพิรมซ่อง ยิ้มยัวยาวตาร่มนำพลำพอง คือขนองด้วยรถและเพทุใบ พระชายอิงยิ่งก็แอบก็แนบเนื้อ ทางทิศเนื้อก็มืดงำไอ้ลมก็ซ้ำซัดไร พอควาแลแปลบเดียวมอกกระจาย ลมทางใต้กระพือรับพยับพยอม มอกมืดมัวตัวทิศมิดบังแสง เมฆมอกแกลงลอยทับพอลับยอม สุนีควาป้าแสงแวกพยม สิ้นเสียงกล่อมน้ำควันนองตัวทองตานเม็ดควันหายเมื่อเวลา โอ้ทองกว่ามันซา เม็ดควันหายเมื่อเวลานี้ทองกว่าแสงยาน้ำข้างพรมตัวทุกหัวแรง ลมตอนรุ่งก็พัดหลิวหนาวนับแรง กว่าสีแดงเริ่มกระจ่างตอนกลางวัน ในแก้วปืนตื่นตัวนี่ก็ยิงมัวมอง แสงแดดส่องพอตู้ไกลให้ไว้วัน เลี้ยวดูบ้านแม่คิดถึงเมียออกเต็มตั้งแต่นี่นับเป็นวันต้องจากไกล เมื่อระลึกถึงวิญญาณนั้นของท่านเศรษฐี ของรู้ดีอย่าบังกรอดฐานะยกทอดใจ ปั๊มไม่ได้ทิ้งนางยังไกล นางมาแกล้งทิ้งผัว ตัวตองอาย คิดถึงกองตู้ขโมยก็ก้อยไป กระบองไฟไอ้จอนผ้าลีกนาย อย่าซื้อมาออกกับใครที่ไหนใด อย่าร่วงผ่องไส้ก็ไม่มีออแล้วผู้ใดใครดาวก็จะมาก้าวด้วย แม้แล้วผู้ใดใครดาวนี่ก็จะมาก้าวด้วย เมื่อยามสวยมาเสียกอง ต้องมัดซี เจอความเป็นธรรมหรือที่ใดมี เมื่อยิ่งคิดยิ่งจียิ่งจนใจ เอาผัวผักลักตานั้นก็ไม่มี กาผัวของน้องหรือพี่ยิ่งจีเย้ย อย่างหน้าผัวผักที่ใดยิ่งคิดไปแล้วยิ่งแค้น แน่นุรา อย่างนั้นเลยกูจะต้อนเอาต้นไม้ ไปตูนตาไว้ไปจอมพงทรงยศตา จะร้องข้อความเป็นธรรมในองค์พระราชา เราตรงมาคุดต้นต้นไม้พลัน อ้างเอาจริงและนำตอนนี้เป็นพยาน อ้างเอาแรงเป็นนักต้านอย่างแข็งขัน ช่วยได้ยกไฟมาแบกมาพลันก้าวแก้กันไปทูลความโอตามคดี เอ้ยตามคดี ก้าวแก้กันไปทูลความ และแล้ว ถึงเวลา นายแก้ว ก็รีบนำเอาต้นไม้ เข้าไปเพื่อที่จะอ้างอิงเป็นพยานหลักฐาน พอดีกับสายันได้คืนกลับสู่นครศิลาเบิก สมเด็จองค์พระราชาเทพเทวิน กับสมเด็จพระนางเจ้าจินตนา ก็ทรงสถาปนาให้เจ้าฟ้า สายันนั้นขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นกษัตริย์ บัดนี้เขาก็มีอำนาจ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นก็ได้มาคันธยาเป็นพระราชินี หมายความว่าสายันนี้ขโมยทั้งทรัพย์และขโมยทั้งเมีย แต่เมื่อนายแก้วไปขอความเป็นธรรม ก็ถูกเจ้าฟ้าสายัน สั่งให้ นำตัวไปขังคุกเอาไว้
เราวันมาที่วันนี้พระนางติดกว้าวนางกิจ เราเที่ยงกันนี่ถึงปัญหา นับตั้งแต่แก้วสวรรค์มันกลับมา ไม่รู้ว่ากัดกว้างเรื่องอย่างใด แต่ตั้งแต่มามันลบหน้าอยู่แต่ในห้อง เท้าแต่รองกูรู้สึกไอ้ปลาบ้าหนึ่งสงสัย จะทราบว่าตัวมันรองเรื่องอะไร ถ้าไม่มีใครบอกได้รู้กัน <coughs> ไม่รู้มันรองใช่ข้าวนำจำปลาไม่ดีอยาก ทำตามไหนก็ไม่พูด อย่างไอ้ผมเล็กแต่ผมเล็กเดี๋ยวปิดเราเล็กไปนะ กินแล่นแต่ว่า ไม่ได้เดือดเหนือหล่อนใจไหนเชื่อป้าอาบอนเครื่องดับเครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวกัน ไม่หน่อยหน้าว่าคนอื่นๆว่านั้นนะทีนี้ ก้าวนำจำปลาก็มีกินยกจุ่มจมบุญ <coughs> ไม่มีเรื่องอะไรเถอะจะทำให้เดือดร้อนยังไงจักบอกมา ไปเตี๋ยวให้ไปแล้วมาเตี๋ยวหนังก้อมๆเหมยเอ้ยก้อมๆเหมยเอ้ย แล้วหน้าเจ้าไอ้ตอนนั้นน่ะมันกินใจกันแล้วนะมัน กรอมั่มจิตใจใกล้กันแล้วทำไอ้คนมันเอ่ยว่าไม่ขึ้น <coughs> ซอยผันปลือ บาปัว ฮะ ไอ้มึงว่ามันปานนั้นเดี๋ยว ว่าปานนั้นนะกูไปตามมันเลยอย่าไปย่ออย่าไปย่ออย่าไปย่อ แม่เอ้ยเปลือหรอกเอ้ยแก้วสวรรค์ผันปลือ นี่มึงเจ้าหนังรองอ้อมรองฮะอย่างนี้เจ้าบ้านเจ้าจองก็วิพากษ์วิจารณ์มึงเสียผู้เสียคนนะลูกใจเดี๋ยวไม่ยอมพูด บอกสิว่าเรื่องอะไรผันปลือ ตึงแล้วมัน พวกชาวบ้านก็พูดกันหน้าอู้เลยนะ ว่าที่มึงไม่พูดได้นี่เรามาตึงกันเตียหนังรองหาข้าวไม่กิน ไม่อยากไม่กินในไรนี่แต่ต่อก็ว่ามึงมีความทุกข์ ทุกเรื่องไรมึง ก็ไม่บอกทีนี้เวลานี้ชาวบ้านก็พูดไอ้ปลามันพูดเขาอยู่นู้น พูดว่ายังไงครับ พูดว่ามึงกันบาพัว ใครพูดไอ้ปลาโถ่ ทำไมที่ประนามกันอย่างนี้คนเราน่ะซ้ำเติมปัญญาเวลาอย่างนี้เหรอ ไม่รู้ว่าอยากไม่ตอบจริงไหมอ่ะจริงค่ะได้ ไอ้นู่นไปไหนแล้วเดี๋ยว ไอ้ปลาไปไหนแล้ว ไม่จามครับเชื่องว่าไปตันแพ้เที่ยวแรกเชื่องว่า น่าว่าไปถ้าว่าท่านกับไปท่านนู้นตาแพ้ดอกตาแพ้ตรงกลาง ไปตามมาให้กูติไปครับครับ แม่ไอ้ผ่อนดีทำตาได้ไปขึ้นรถผ่อนดี กล้ากล้ากูจะอะไรอย่าต่อแล้วมานกู ไม่ใจกล้าเดี๋ยวมากูจับมือมึงหรอกใจอ่ะแต่มึงพูดนั่นจริงอ่ะเอ๊ะว่าไงอ่ะ จึงบอกว่าแล้วลูกปอบนะแก้วในแก้วนี่นะบอนะ ใจแน่แนวลูกนี่รักก็นักลวง บุรุษใดในแผ่นดิน เรื่องทางปวง ไม่เคยห่วงกว้าง
นเช่นนี้เลย จะพอครูนู่นนี่ก็จะไม่ปิด โปรดช่วยคิดเถิดนะท่าน อาจารย์เอ๋ย
เอาแน่ลูกทีนี้ก็เจ้ารีบไปเวลานี้ดวงในแก้วไม่ดีนะ กำลังจะอยู่ในบ้านประกอบ ทำดีแล้วมาได้ดีแล้วทีนี้ก็ในดวงชะตาบอกว่ามีคนกลั่นแกล้ง เวลานี้นั้น เป็นเจ้าถูกแต่กลับติดคุก เวลานี้สิ่งของต่างๆถูกขโมยหมด เครื่องอิสริยยศที่ได้รับจากนครประจิมราชนั้นถูกขโมย คนที่ขโมยนั่นคือรัฐายาทของนครศิลาเบิก คือโอรสของพระเจ้าเทพเทวิน ชื่อว่าควาชายซายันเดี๋ยวปลอมแปลงเป็นซามันมาเที่ยวซามาเลเทเมาเที่ยวก่อเรื่องเดือดร้อนวุ่นวายกับชาวบ้านนั้นเวลานี้ก็ได้ลักขโมยเอาทรัพย์สมบัติของนายแก้วไปจนหมด แล้วก็เหมือนนายแก้วท่อนต้นไม้ก็ไปเผื่ออ้างอิงเป็นพยานหลักฐานก็ใส่ร้ายว่านายแก้วเป็นคนบ้า ลงท้ายที่สุดก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวควบคุมตัวมาไปขังไว้ห้องใต้ดิน ถ้าช้าเพียงไม่กี่วันเนี่ยลูกก็จะต้องตายแน่ๆ
โอ้เลยค่ะ ถ้างั้นแกจะต้องไปช่วย
นั่นแหละลูก อาจารย์ว่าจะอย่าร้องให้นักเลย ชาติก่อนเคยสร้างสรรค์รวมกันมาเดี๋ยวนี้นายแก้วมีอุปสรรค ไม่ช่วยจะปลดปลงลงสังฆา
ค่ะ
แก้วสาวันรีบันจุลีลาติดตากลับบ้านนะซาเลย นางลอยลันตาทางยังรอน ซึ่งนครศิลาบากแรงซับไซ ดิดแรงรักก็เอาผมหัวใจแดนก็ไหนครอบแกต่อแต่สบาน อ๋อแล้วแต่สบาน
คือมาน่ะได้รู้ข่าวว่าพี่แก้วน่ะติดคุก
ครับเนี่ยครับมีไปแรกเนาะหนึ่งน้ำตาคลังคลังจังวะ ไว้ไปเยี่ยมไปดูไปแลกกันก็ไม่เงินไม่ตังคือว่าไม่อย่างไรไม่ได้กับไปก็คล้องบ่ได้ควักนองสักนิดหรือว่าไม่เบียร์ไม่เงินก็เนี่ยคล้องบ่ได้ควัก หรือว่าไม่ก็บ่ได้ก้าวบ้านยีบ้านแต่พาไปควักนองแต่นี่
จะไปช่วยพี่แก้วให้ออกจากคุกแล้วก็จะจัดการ เอาทรัพย์สินทั้งหมดที่ถูกขโมยรู้เรื่องโดยตลอดเลยค่ะ
โอ้
คือเนื่องจากว่ามันอยู่ที่ไอ้นาย สายันคนนี้ผู้เป็นกษัตริย์ในนครศิลาเบิกเนี่ย
โอ้นั่นนะครับ
ค่ะ
แหมถ้าน้องช่วยได้แล้วแหม ถ้าน้องช่วยได้แล้วรับรองผมไม่รู้ให้ไรนะถ้าน้องช่วยได้ครั้งนี้ผมไม่ข้อเบียร์น้องละ20ก่อน
นั่งหน้าจริงแล้วพิงเราจะสิ่งกันมีสืบการเป็นมานั้นว่าอย่างไร เป็นเจ้าสัตว์ต้องไกลกรรมติดคุก ต้องทนทุกเวทนาน้ำตาไหล เมื่อพี่มาต้องตามความเป็นไปในก้าวในเมื่อพระนครได้ร้อนร้อนได้ร้อนร้อน ก้าวสู่ในพระนคร เมื่อเข้าไปเธอก็พยายามที่จะรื้อฟื้นเรื่องหลังทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เกี่ยวกับ นายสายัน คือขโมยตั้งแต่ภรรยาของนายแก้ว และตลอดทั้งเครื่องยุวกษัตริย์หรือสิ่งของมีค่า สมเด็จองค์ราชาเทพเทวินพระองค์นั้น พระองค์ก็ถือว่า ทรงเอาไว้ถึงทศพิธพระราชธรรมถึงแม้จะเป็นลูกก็พระองค์น่ะไม่เข้าข้าง ก็เลยพิจารณาโทษโดยการสั่งให้ เจ้าหน้าที่นำตัว สายันนั้นไปเอาไว้ในที่คุมขัง ส่วนมาคันธยานั้นก็ มีโทษ คือรับสั่งให้นำไปลอยแพหรือเนรเทศ ทีนี้ก็มอบราชสมบัตินั้นให้กับนายแก้ว นายแก้วก็ ต่อมากษัตริย์แห่งราชอาณาจักร ประจิมราช ก็เดินทางมาสมทบ แล้วก็ ยกพระราชธิดาคือ เจ้าฟ้าหญิงเพียงจันทร์นั้นให้เป็นคู่สยุมพร ส่วนแก้วสวรรค์นั้นเล่า ก็กลับไปยังสำนักอาสมบท หลวงพ่ออาจารย์ ก็นำความ มาบอกเล่าให้นายแก้วรู้ว่าการ ก่อนนั้นเคยสร้างบุญร่วมกันกับแก้วสวรรค์ ลงท้ายสุดก็ใช้จุด คือพระราชอาณาจักร ศิลาเบิก เป็นสถานที่ ทำพิธี ราชาภิเษกหรืออภิเษก ลงท้ายที่สุดนายแก้ว ก็ได้ ขนานนามกรใหม่ว่า พระวงศ์สุริยา ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นกษัตริย์ในศิลาเบิก และมีพระราชินีก็คือ แก้วสวรรค์ และก็บุคคลที่สองก็เพียงจันทร์ ตามลำดับ สำหรับนิยาย เรื่องสายธารแห่งความรัก ก็จะขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟัง นึกปรารถนาสิ่งใด ก็จงสมตามความปรารถนาถ้าหากว่าสิ่งนั้นไม่ผิดกฎหมาย หรือถูกต้องตามทำนองคลองธรรม สวัสดีครับ